Ragnarok ด้วยนะครับ จะพยายามตั้งใจเล่นให้ดีที่สุดครับ แล้วก็ใครที่อยากเล่นด้วยกันก็โหลดมาเลยนะครับ Ragnarok นะครับ อาร์ โอ Candy นะครับ ห้าจุดศูนย์ นะจ๊ะ ไหน ไหนนะคะ เนี่ยเหรอ อ๋อ เปลี่ยนเสาได้ไหม แม่งยืนไอ้นี่มอนวะดักมอน อ๋อนี่ไงเจอแล้ว ว้าบแต่เจอแล้วพี่ นี่ โอเค มี เอ็น พี ซี บัฟนะทุกคนนะ เอ็กซ์ ซี ไอ ไงพี่ตายรัว เข้าไปหาเขาปะ นิ้งต้องให้จับสิบก่อนอะลิงจะไปเปลี่ยนได้อะโอ้แล้วหมาเห่าหนักมากทุกคน ตรงนี้ยิงบ่ได้ยิงบ่ได้แล้วปึ๊บปึ๊บโอเค ผัดไทยกุ้งสดหรือเปล่าสวัสดีเพื่อนเหินครับ ในเมืองเลยนะ ขึ้นพรไปแล้วซ้ายใช่ปะสวัสดีครับ ดีค่ะ ขี้ปะเปลี่ยนตามจริงครับ อ๋อ โอเคค่ะ ได้แล้วนี่ โอเค ไหนวะ เออ นี่ตี monster ทุกตัวแล้ว แจ๋วเลย หวัดดีพี่นมเย็นใส่ถุงหวานเจี๊ยบด้วยครับ เอาเกิดอะไรขึ้นพี่ หมายถึงม่อนมันอะไรนะ ไม่อะ พอหวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี
นั้นแค่ห้ามน่ารักกับใครแบบนั้น เว้นให้ฉันคนเดียวได้ไหม เวลาเธอนั้นมองใครก็กลัวว่าเธอคิดไปไกลได้ไหม Not that I can
เดี๋ยวว่าจะถามเรื่องนั้นแป๊บนึงพี่เขาอยู่หรือเปล่า
ไม่รู้ว่าเริ่มเมื่อไร มันเริ่มที่ใครยังรักเสียจนตัวฉันเก็บไปคิด เอาเธอมานอนคิดเท่านี้ฉันก็สุขใจ เธอคือหวานเย็น แค่เห็นไม่มองไกลแค่หันมามองกันใจดี
นี่ถามพี่เขา
ถ้าหากจะ
เนี่ยเดินมาถามพี่เขาแล้วเปลี่ยนจ็อบตรงไหนคะ อาชีพไหนคะ
และเธอ บ้านคุณอยู่ที่ใดถ้าว่างผมจะได้ไปต่อให้เมาแค่ไหนก็ไปหา
ถ้าเดินเปลี่ยนจ็อบยิง
แต่ผู้สาว
ลอง hunter ดีกว่าน่าจะง่ายกว่าปะ
ขอกระซิบว่า
อ๋อ อันนี้เข้าห้องเรียนปุ๊บ
เคยมีใครเลยทำฉันเป็น
อยากรู้ เข้ามาทุกประตูเลย โอเค
ชีวิต กายเธอคนที่ไหนเธอมาเป็นแฟนฉันไหมมันคงพูดยากเกินไป โอ้โหเธอ
Just let me love you รู้ดีว่าฉันเป็นยังไง จากน้ำลายของใครต่อใคร
ใครว่างก็ไปทอยเต่าได้นะสามทุ่มสี่สิบนะสำหรับเซิร์ฟจอมยุทธนะเพื่อนๆมีทุกวันนะเพื่อนๆมีให้เพื่อนๆลุ้นกิจกันทุกวันนะ
เพราะเธอเลยใช่ไหม แล้วไม่ต้องเหงาตายเพิ่งรู้ว่าหัวใจต้องการแค่เพียงเธอมันดีกว่าที่คิด มันดีต่อหัวใจ เพราะเธอเลยใช่ไหม
แค่แป๊บเดียวแต่ก็ยังทำให้ใจฉันหวั่นไหว เริ่มจากการที่เธอมองตา ก็ยังไม่น่า
อะไรนะ
หรืออาจเป็นตอนที่เธอยิ้มมา ฉันน่ารัก ใจไม่ค่อย
ปีนี้เชลซีมาเหรอ
หยุดน่ารักสักวันจะได้ไหม
เอ็กซ์ ซี ไอ ไงพี่ตายรัว
เพลงกายจะมีความหมาย
รักฉันไม่รู้
แต่ก่อนหมายถึงว่าตอนอยู่กับแฟนเก่าแล้วแฟนเก่าใช้อะนะแล้วพี่ก็เลยใช้ด้วยอะนะ
เธอไม่คิดฉันจะคิดว่าเธอคนนี้ใช่ที่ฝันเขากันไหม คุณน่ารักไปแค่คนยิ้มที่ไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี
เขาบอกให้รอพี่พี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวสนับสนุน
แค่คุณยิ้มมาสบตาแค่ใคร ไปไหนไม่เคยมองเธอน่ารักแบบนี้ นี่คือฉัน ชอบเธอแล้วใช่ไหม
My number one lady จะไม่มีใครที่มาแทนที่เธอ และไม่ว่านานแค่ไหนฉันจะรักเธอตลอดไป
ฮัลโหล โอเคปึ๊บ เปิดใช้งาน โอเค น่าได้แล้วนะ ยังไม่ยังไม่อยากลง ได้ได้ ครับ เอฟ ซี ครับ ขอบคุณครับ พี่งบน้อยคอยนาน พี่
You're making me stronger, making me stronger. ไม่รู้ต้องโตท่ามกลางหมู่ดอกไม้มากมายขนาดไหนหัวใจที่ฉันมีน่ารักเสียจนตัวฉันเก็บไปคิด เอาเธอมานอนคิดเท่านี้ฉันก็สุขใจ ไกล และหลงไหลในเธอ ทำได้แค่มองและยิ้ม แอบคิดบางอย่างในใจจะเกิด
ถึงเดินอย่างใดที่ไหนก็ไม่ได้เตรียมดวงใจ กับเหตุการณ์นี้ฉันคิดว่าคงได้เธอเราได้
อู้ดีใจเหลือเกินที่ไม่บังเอิญหรือว่าฝันไป ความใจสลายเพราะได้เจอในที่คู่ควร Six in the morning
มัน คาฟ้ามัน warp ไม่ได้ มันต้องไปหา เอ็น พี ซี warp ปะเนี่ย
ฝันไปด้วยกันก่อนไม่รีบร้อนไป
warp ที่ไหน
ฟังเพลงที่ริม
ตัวชื่ออะไร มีแล้วเนี่ยมีแบบเดียวกันหมดเลยนะ รู้ไหม
ที่ปลดปล่อยความเหงา ให้ใจเราแนบใจ กัน จะไม่ได้วันแต่มันก็ดีเหมือนกันมันดีกว่าที่คิด มันดีต่อหัวใจ เพราะเธอเลยใช่ไหม หัวใจเลยเป็นตัว
ม่วงแถวบ้านดิ้งอะเสื้อสวยเหลืองแดง <laughs> บ้านโน้นม่วงจังหวัดสารคามนี่ไหม อำเภอกันทละ ใช่ไหม ค่ะ
อะไรในใจมากมายพูดกับเธอ คนมีแก้ที่ดูคมๆนั้นเริ่มมาเรียนกันแบบนี้ยิ่งจะเป็นอย่างนี้เธอยิ่งน่ารัก เธอไม่คิดฉันจะคิดว่าเธอคนนี้ใช่ที่ฝันเขากันไม่ยากเท่าไหร
ต่างกันไงอะ
เธอจะร้อนฉัน
เลือกมาอันหนึ่ง
เพื่อเธอฉันรู้ว่าเธอทำเพื่อฉันนั้นไม่ใช่เพื่อใคร ยังปิดยังทำอยากได้ยินซ้ำ
เขาอยู่เมืองไหนเนี่ยอ๋อเขาอยู่โม
ๆใจช้ำๆฉัน แต่แต่อยู่กับเธอฉันเป็นซุปเปอร์แมนได้ทุกเวลา ไม่ใช่ใครเพียงแค่คนหนึ่งมันแค่คำว่ารักก็เท่านั้นไม่ใช่คนอื่นก็ฉันไม่ใช่คนมีอะไร
เขาน่ะ
ได้อย่างนี้
เฮ้ยแต่เสื้อบราซิลมันไม่เหมาะกับสีผิวหนูอะ
ชีวิตขึ้นทันทีแค่มีเธอเข้ามา แค่นี้ก็รู้ว่า
เธอเคยเป็นแบบนี้มีคนอย่างเธอ และฉันคือคนโชคดีได้อ่านความหมายทุกคำกวีไม่มีบทไหนงดงามอีกแล้วตามที่โลกนี้
คือถ้าไปดูคลิปมามันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะ มันมีคลิปสอนคลิปอะไรอยู่เยอะแยะนะ
เธอไม่อยากอ่านเม็ดทรายทะเล
ถ้าไม่หัดเองก็
มันดีกว่าที่คิด
เอ้า
มันดีต่อหัวใจ จะไม่รักใครไม่ได้อีกเลย วินาทีที่เธอเจอกับฉันมันจำใจ
อืม
ไม่รู้ว่าถ้าฉันคิดไปเกินกว่านี้จะผิดไหม ยอมฉันยอมแพ้เธอไปแล้วไง ไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี ก็คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุก
ตราบที่มีลมหายใจ จะเร็วจะช้าแค่อยากให้รู้ว่าในคืนนี้ ฉันขอให้เธอได้จำเอาไว้ ถึงแม้ว่ามันฉันเป็นคนไม่ดี ว่าแต่ว่าไม่เคยคุยกับฉันสักที สรุปว่าฉันนั้นดูไม่ดีทั้งที่เธอไม่รู้
โอ้อะไร
ที่ใจไม่ค่อยดี ก็คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี
อ๋อ
เธอไม่รัก
เดี๋ยวเจอสว่านปราบมารแค่นั้นแหละ
ฉันไม่รู้แต่ที่รู้
คุณกด อี เอ็กซ์ พี ป่ะเนี่ย
มาตั้งนาน ยิ่งเบลอจากใจ
เข้าพี่ฝน
เจอกี่ครั้งที่เราได้ใกล้กันเธอกับฉันเหมือนมีอะไร
โอ้ยแล้วเจ๊จูตายอ่ะ
ไม่เคยยอมจะพูดคำลาคล้าย
เอ้าทำไมหนูตายวะพี่อะ
สุดท้าย
ต้องการ ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใดถ้าว่างผมจะรีบไปต่อให้เมาแค่ไหนก็ไปหา ว่าแต่ผู้สาว
แค่คุณยิ้มมาสบตาแค่ครั้งเดียว ก็เหมือนว่าโลกนี้มีแค่คุณ หยุดเดียว ก็เหมือนว่าโลกนี้มีแค่คุณ
โทษทีพี่
หยุดมองไม่ได้ทำไมไม่เข้าใจ มีรอย
จุดแวบนี่ไงจุดแวบ อ่ะรู้ละ ซอมบี้นี่เอง เฮ้ยซอมบี้ตีแรงนะพี่ ซอจอยไม่ว่างแกขับรถหนูเป็นหลานซอจอยโอเคค่ะ อ๋อแสดงว่าหนูดูผิดได้แล้วเว้ยทุกคน เฮ้ยเขาเริ่มตีผมมิดแล้วค่ะ ตรงหนูเนี่ย มันจะได้ เอ ไอ มาใช่ไหม อ๋อโอเค เอาละเอาเลือดหัวพี่ก่อนเอาไม่ใช่โทษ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  เลือดหมูเลือดหมูพี่ เยอะของเราของเรามีตี้ก็จะมีสองตี้ คนกิวอื่นคนเยอะ กดแค่ครั้งเดียวนะพอนะคะเพราะมันอยู่ได้สามสิบนาที อย่า พี่อย่ากดข้ามนะคะอย่าสารแหน่กดเกินนะคะพี่
ใจที่ฉันมีน่ารักเสียจนตัวฉันเก็บไปคิดเอาเธอมานอนคิดเท่านี้ฉันก็สุขใจ
สี ไป ทอดยาวเหลือเกิน หัวใจ เอ้ยเอ้ย รถเคลื่อนไปบนทางจนใคร
เอาเราไม่อยู่ใกล้กันจะจะบัฟยังไงอะ
มารอยยิ้มของเธอน่ารักฉัน
ใครนะ อะไรของมันวะนะ อืม ไง
ฉันได้ไหมเธอ
พี วี พี กิฟ ประเภทการแลกเปลี่ยนอ๋อนี่ซื้อขายของเลยนะ อะไรของมันวะนะ อืม ไง
เธอไม่คิดฉันจะคิดว่าเธอคนนี้ใช่ที่ฝันเขากันไม่ยากเท่าไร
<coughs> สวัสดีคุณธาราเทพครับ
เธอจะร้อนฉันก็รักที่ที่ใจไม่ค่อยดี ก็คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้มที่ไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อย
โอเค very good
ไป ทอดยาวเหลือเกิน หัวใจ เอ้ยเอ้ย รถขึ้นไปบนทางจะหรือว่าแผ่นดินไหว
เขาแดกอะไรกันมาวะไอ้เหี้ย เขากินอะไรกันมากินเสือกินช้างมาเหรอ ฟาดงวงฟาดงา ทำไมเขาสวยขนาดนั้นเขายังโดนไอ้นี่เลยเนาะ
อยากได้เธอมาเป็นมาบูเพียงสบตาจับเวลาแค่ไม่นานมามา
ใช่ไหม จะได้พาพีทเวลไปด้วย
มีชื่อเธอได้โปรดให้ฉันเป็นคนสุดท้าย ได้ไหม
อ้อทางตัน
ชีวิตและลมหาย
ก็ยอมรับว่าใจมันมีเพียงแค่เธอ อยากสารภาพอยู่แล้วแต่ต้องพูดว่าอะไร ฉันก็ไม่รู้ว่าใช่ โอ้โอ้ yeah จะน่ารักสักวันจะได้ไหม
เหรอ
เส้นผมคิ้วสวย
โอ้ยน้ำมูก
เอาเธอมานอนคิดเท่านี้ฉันก็สุขใจ เธอคือหวานเย็นแค่เห็นหน้าเธอแล้วฉันก็ชื่นใจ
แก้มที่ดูกลมๆนั้นหน้ามาเรียงกันแบบนี้ยิ่งเธอเป็นอย่างนี้จะยิ่งน่ารักขึ้นกว่าเดิมรู้ไหม baby
กดแค่ครั้งเดียวนะพอนะคะ เพราะมันอยู่ได้สามสิบนาที อย่า พี่อย่ากดข้ามนะคะ อย่าสารแหน่กดเกินนะคะพี่
เป็นได้อย่างนี้วันคืนที่น่าเบื่อมีชีวิตขึ้นทันทีแค่มีเธอเข้ามา แค่นี้ก็รู้ว่าเหมือนจะตายก็เพราะคุณ หยุดมองไม่
เอ้า
ได้
เด้งเขียวแป๊บนึงนะคะทุกคน
มีรอยยิ้มหรือว่า
เด้งเขียวซะงั้น
ไม่รู้มันเป็นยังไงแต่ฉันไม่เคยเข้าใจ ถ้ามันต้องอยู่อย่างนั้นถ้าเราไม่คุยกันสักครั้ง วันนี้ก็คงไม่มี
ข้างเดียวแค่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อนทั้งตัวหัวใจ ไม่รักฉันจะรักก็ไม่สน
ที่เห็นกันไป แต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอ
ทำไมห้องมันไปอยู่อย่างนั้นนะ
ไม่ยอมให้ใคร
สภาพ
ให้บอกว่ารักเธอจักรวาลมันก็ยังไม่พอก็อยากได้ยินเธอพูดซ้ำ
ใช่เหรอ
like I never heard that before
ใครจะไปทำได้ ยากสุดแล้วนะ
อยากได้ยินเพียงเธอบอกกัน นอน ไปด้วยกันก่อนไม่รีบร้อนใคร ฟังเพลงที่ริมหาดและฟังหัวใจ Oh, hello.
เอาจริงๆนะ พูดตรงๆเลยไม่ได้นินทาน้องเลยนะ ไอ้ที่มันบอกว่าของมันของมันหายในในคาเฟ่ <laughs> นี่ว่ามันไปทำตก
หัวใจเลยเป็นตัว เคยปิดมันเอาไว้ไม่ให้ใคร สุดท้ายใจก็รู้
ไอ้ดิ้งดูของก่อนนะว่า มันได้
น้อยก็ค่อยเป็นภาพลางๆแต่ความรักนั้นกำลังก่อตัวอยู่ที่ฉันและเธอ
เพื่ออะไร
เก็บความรู้สึกไว้
ไม่ว่างค่ะ
ใจฉันสั่นคลอนเธอจะรู้สึกหึงและห่วงไหม
แต่ต่างไม่มีใครยอมจะพูดคำลาคล้ายว่ามันจะเป็นวันสุดท้าย
เฮ้ยรอบนี้ผมมาเร็วเลย ผมพูดแค่นั้นแหละ
ฉันนั้น fall in
โอ้
love baby
ไอ้ค้าง
ฉัน ไม่เข้าใจ สิ่งที่ฉันรู้มีเพียงตอนนี้มีเธอในหัวใจ
แต่มันถ้ายืนแบบไม่ต้องคิดอะไรอ่ะ ได้อะ ทำไมมันไม่มายืนตรงนี้กันวะไอ้สัตว์กูจะได้เอาข้างล่างนี่เหี้ย โถ่เอ้ยเพื่อนรัก ค่ะ มันต้องไปสมัครไอดีก่อนนะพี่อะ นี่ค่ะ
สั่นทั้งใจ คลั่งรักคุณจนไปไหนไม่ได้แล้วแค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มที่ไรก็หวั่นไหว
เออ นี่ตี monster ทุกตัวแล้ว แจ๋วเลย หวัดดีพี่นมเย็นใส่ถุงหวานเจี๊ยบด้วยครับ ไปพายอนไปพายอน พี่ไปเอาบาร์พัดถังซันจังแล้วไปพายอน
ก็ไม่รู้เริ่มขึ้นตอนไหน But I wanna make you smile
เขาเพิ่งเวลเก้าเองนะ
ที่ฉันรอ
พี่ก็ทำบาปเขาเกิน
แววตาที่เธอมองทำหัวใจฉันสั่นไหว
ได้สี่สิบแต้มหรือยังเนาะเดี๋ยวขอดูกันนะ ไม้เพิ่งเก็บได้ไม่กี่ชิ้นเองทุกคน เราต้องสู้ต่อไปไทยไฟท์นะ
คงดีเธอเราได้ลองรู้จักพูดจักและใจกันเบาเบาแค่กายเธอคนที่ไหนเธอมาเป็นแฟนฉัน
แต่แมปลงไปกว่านี้อาจจะต้อง เวลเยอะกว่านี้นิดนึงนะ
คู่กันไม่แคล้วไม่ต้องเหงาตายเพิ่งรู้ว่าหัวใจต้องการแค่เพียงเธอดีกว่าที่
ไม่ มันสามารถไอ้นี่ด้วยได้นะ มันสามารถเอา ไอ พี อ่ะ ไปเช็คแล้วก็ดูว่า บ้าน
อยากจะหยุดหายใจ ใกล้ จน มี
ไม่เห็นตัวไม้เลยเพื่อนๆ อาจจะต้องลงไปกว่านี้ โห เป้หนูล้นแล้วมั้งเนี่ย โอ้ย หวัดดีพี่กุ้งไก่ด้วยนะคะ โอ้ย ขอบคุณค่ะ ปลาร้า
ว่าแต่ว่าไม่เคยคุยกับฉันสักทีสรุปว่าฉันนั้นดูไม่ดีทั้งที่เธอไม่ดูเพราะเธอให้เธอได้ดูเธอ หรือว่าเป็นฉันเองที่เข้าไป อาจเป็นเพราะเรื่องบังเอิญที่ไม่บังเอิญที่ฉัน
จะตายก็เพราะคุณ หยุดมองไม่ได้ทำไมไม่เข้าใจ มีรอยยิ้มหรือว่า
เฮ้ย มันตีค้างคาว เขาคิดว่าให้สวรักษ์มาเล่นแล้วไง เขาก็ไม่เข้าแล้วไง เขามารยาทดีไหมล่ะ
ทำหัวใจฉันสั่นไหวแค่เขา เบาแค่กายเธอคน ที่ไหนเธอมาเป็นแฟนฉันไหมมันคงพูดยากเกินไป โอ้โหเธอเธอใช่เธอ ก็คนมันรอเธอมาตั้งนานข้างเดียวแค่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อนทั้งตัว
มาเปลี่ยนไป อยากให้เธอได้รู้ เฝ้าดูแลเข้าใจก่อน หากใคร
โอ้โหเสียงดังจัง หมาข้างนอกกัดกันเพื่อนๆแป๊บนึงนะ ไปดูกันเถอะทุกคน
ว่ามันจะนานเท่าไร อารมณ์สุดท้าย เราจะไปพร้อมๆกัน วันนี้ก็คงไม่มีใครเข้าใจ วันนั้นที่
แท้ๆปะ
ฉันก็ยังไม่เคยไม่รู้มันเป็นยังไง ที่ตัวเอง
ยิ้มที่ไรก็หวั่นไหวทุกทีใจ
ไอพี่ไปแล้วมั้งเนี่ย
หยุดแล้วสักวัน
น้องชาย ตอนนี้เก็บ job สี่สิบอยู่นะเพื่อนๆนะ
ทุกอย่างต้องหยุดทันที
ไม่รู้ว่า ตัวอ๋ออืม job เท่าไหร่พี่
เจอกี่ครั้งที่เราได้ใกล้กัน
เฮ้ยไวอยู่นะ อันนี้พี่เก็บ job
ไม่อยากให้ใครมาขั้นกลางคอยอยู่ข้างๆกันไป
วันนี้มาเวลตัว hunter ครับ มาเวลใหม่ครับเพื่อน
เธอไม่คิด
ๆอ่า
ใจหรือเปล่า ถ้าหากจะมี
นี่มันวิ่งมั่วแป๊บนึงนะไปถามก่อน ฮัลโหลมันวิ่งมั่ว เอ ไอ อ่ะ
ก็ขอให้มีแต่คำว่า
เราต้องตั้งค่าเพื่อนที่เข้ามาดู stream ใหม่เลยนะคะ
ฉันคิดว่ามันคง
ตัวสางเพราะนางเบิ่งอันสัตว์เลี้ยงผู้อื่นหาขวบไหม เฮ้ยเราเป็นสตรีมเมอร์อะไรหัวเราะอย่างนี้
รอยยิ้มของเธอน่ารักจังฉันคิดถึงเธอแค่เพียงอารมณ์ที่ตื่นในตอนเช้าแต่ฉันคิดถึงเธอในทุกเวลาไม่ใช่แค่ครั้งเดียว Yeah ทำไงเธอรักกันกันน่ามารอยยิ้มของเธอน่ารักจัง